คำเตือน รายการนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
GHOST GURU รู้เรื่องผีแล้วคุณจะไม่กลัวผีนะครับ วันนี้ยังไม่มีเรื่องผีมาคุยกัน แต่ว่ามีเรื่องที่หลายคนถามมานะครับ พระเศรษฐีนวโกฏ ทำไมถึงมีเก้าหน้านะครับ เท่าที่เราเห็นอยู่บนโต๊ะตอนนี้นะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งแล้วก็เป็น ที่เรียกว่าพระพุทธรูป ใช่ไหมฮะ หรือว่าเป็น
บางคนก็จะแบบเอ๊ะเป็นพระพรหมหรือเป็นพระพุทธรูปหรือเป็นเทวดาหรือเป็นอะไรกันแน่บางคนก็จะมาถามว่าตั้งไว้กับพระได้ไหมหรือต้องยังไงหรืออะไรอย่างเงี้ย
อ่า ใช่ อืมคุณต้าเคยเคยเห็นไหมครับ
ผมเคยคุ้นๆครับแต่ว่าก็จะมีคำถามว่าจริงๆแล้วอาจจะมีหน้าเยอะกว่านั้นหรือว่าเขาทำให้เป็นก้าวหน้าเพื่อให้พ้องกับคำว่าแบบเหมือนไปข้างหน้า
อืม อืม ว่า ก้าวหน้าเจริญรุ่งเรืองครับผมเดี๋ยวให้อาจารย์รอบทิศอธิบายให้ฟังครับผม
ครับ ก็ตอนนี้จริงๆก็เรียกว่าเอามาเพื่อเป็นการอวยพรด้วยเพราะว่าตอนนี้ก็น่าจะลงเทปช่วงประมาณสงกรานต์พอดีก็จะเป็นปีใหม่ไทยจะได้แบบมีโชคมีลาภก้าวหน้ารุ่งเรืองกันเหมือนกับเศรษฐีนวโกฏด้วยนะครับ
อ่าครับผม
เรื่องเศรษฐีนวโกฏเนี่ยก็มีคนถามมาบ่อยๆเหมือนกันก็เลยไปนั่งค้นที่บ้านว่าเออเจอองค์นี้พอดีก็เลยเดี๋ยวเอามาเล่าให้ฟังสักนิดนึงเพราะว่า มีประวัติที่น่าสนใจและหลายคนอาจจะเคยเห็นแต่ไม่ค่อยรู้ว่าคืออะไรนะครับ คือต้องบอกว่าเดิมทีเนี่ยตำราการทำเศรษฐีนวโกฏเนี่ยไม่ได้มาจากประเทศไทย เป็นตำราที่มาจากทางล้านนาล้านช้างก็คือทางลาวทางเหนือ และก็ที่สำคัญคือตำราดั้งเดิมเนี่ย ไม่ได้เป็นตำราสร้างพระ
อืม
แต่เป็นตำราทำสีผึ้งนวโกฏ
เออ
แต่ว่าพอคนไทยนำเข้ามาเนี่ย คนแรกๆที่นำเข้ามาคือท่านพระอาจารย์จันทร์เจ้าคุณอุบาลีคุณอุปมาจารย์แห่งวัดบรมนิวาสซึ่งท่านเป็นสหธรรมิกของหลวงปู่มั่นภูริทัตโตนะครับท่านนำเข้ามาจากทางนั้นแล้วท่านก็ อาจจะเอามาประยุกต์เพราะว่าถ้าจะเอามาใช้เป็นสีผึ้งมันก็ไม่รู้จะห้อยยังไงหรือจะใช้บูชาจะอะไรมันก็นึกภาพไม่ออกท่านก็เลยเอา เอาเคล็ดจากการทำสีผึ้งอันนั้นเนี่ยมาสร้างเป็นพระพุทธรูปแทน เพื่อให้คนสามารถที่จะห้อยคอหรือว่าบูชาเป็นอนุสติได้ง่ายขึ้นเพราะฉะนั้นก็เรียกว่าเศรษฐีนวโกฏเนี่ยเกิดขึ้นในภายหลังในประเทศไทยแต่ตำราการทำดั้งเดิมเนี่ยมีมาหลายร้อยปีแล้วในทางล้านช้างล้านนาแต่ใช้ในการทำ
อืม
สีผึ้งในด้านโชคลาภ
ครับ
ในด้านโชคลาภเพราะก็เลยเรียกว่าเป็นเศรษฐี เพราะว่าในในวิชาการทำสีผึ้งเนี่ยมันจะมีสีผึ้งไทยเศรษฐีอันหนึ่งที่ใช้ในการทำสีผึ้งด้านโชคลาภโดยตรงซึ่งเดี๋ยวเราจะแยกเป็นอีกตอนหนึ่งเรื่องสีผึ้งเพราะนั้นก็จะมีรายละเอียดค่อนข้างเยอะนะฮะ
ครับ อืม
ทีนี้คำว่าเศรษฐีนวโกฏเนี่ย คำว่าก้าวหน้ามาจากไหนอย่างที่ต้าพูดก็ก็มีส่วนก็คือเป็นคำพ้องเสียงว่าทำให้มีความก้าวหน้ารุ่งเรืองแต่จริงๆก้าวหน้าเนี่ยมันมาจากสูตรในการเสก
อืม
เพราะสูตรในการเสกเนี่ยคือครูบาอาจารย์ที่ทำวิชานี้ขึ้นมาเนี่ย ท่านเอาเคล็ดมาจากมหาเศรษฐีในสมัยพุทธกาลเก้าองค์ เก้าคน
อืม ครับผม
ซึ่งประกอบไปด้วยธนัญชัยเศรษฐียสเศรษฐีสุมาณเศรษฐีชฎิลเศรษฐีอนาถาบิณฑิกะเศรษฐีเมนทกะเศรษฐีโชติกะเศรษฐีสุมังคละเศรษฐีแล้วก็นางวิสาขาเก้า เก้าคน
อืม
เพราะฉะนั้นก็เรียกว่าสมัยพุทธกาลเนี่ยทั้งเศรษฐีทั้งเก้าเนี่ยเป็นเศรษฐีที่แบบถ้าเกิดใครนึกออกอย่างที่เรารู้จักดีที่สุดก็อนาถาบิณฑิกะเศรษฐีที่เอาทองมาถมที่เพื่อจะสร้างวัดเชตวันให้พุทธเจ้าก็เรียกว่าร่ำรวยมหาศาลหรืออย่างนางวิสาขามหาอุบาสิกาที่แบบถวายเครื่องมหาลดาปฐะอันใหญ่เพื่อสร้างวัดบุพารามให้กับพระพุทธเจ้านั่นก็คือเป็นมหาเศรษฐีใหญ่ แล้วยังมีเศรษฐีองค์อื่นๆอีกที่แบบ ในในทั้งเก้าองค์เนี่ยอย่างธนัญชัยเศรษฐีนี่ก็เป็นพ่อของนางวิสาขาเพราะฉะนั้นนางวิสาขารวยก็ต้องแน่นอนพ่อต้องรวยกว่าลูกอยู่แล้ว
อืม
และธนัญชัยเศรษฐีเนี่ยก็เป็นลูกของเมนทกะเศรษฐีเพราะฉะนั้นก็เหมือนกับเป็นเศรษฐีตามลำดับมา
ครับผม
แล้วก็ถ้าเทียบ เศรษฐีในพุทธกาลเนี่ยถ้าจัดอันดับเนี่ยที่ร่ำรวยที่สุดก็จะมีอยู่สามคน คือชฎิลเศรษฐีเมนทกะเศรษฐีแล้วก็โชติกะเศรษฐี ซึ่ง อย่างเมนทกะเศรษฐีกับโชติกะเศรษฐีเนี่ยในอดีตชาติเคยทำบุญเกี่ยวข้องกันมาก็คือ ในสมัยพระเจ้าพระพุทธเจ้าวิปัสสีในอดีตเนี่ย ทั้งโชติกะเศรษฐีเนี่ยได้เคยถวายดวงแก้วมณีแล้วก็แบบเอาเพชรเอาพลอยเนี่ยมาโรยในวัดทั้งหมดเลยใครเข้ามาในวัดมาทำบุญก็สามารถที่จะเก็บเอาไปเป็น สมบัติของตัวเองเพื่อที่จะเอาไว้เลี้ยงดูตัวเองได้เรียกว่าถวายเป็นมหาทานอะไรประมาณนี้แต่ว่ามีดวงแก้วหนึ่งที่ท่านถวายพระพุทธเจ้าแล้วมีคนมาขอ ท่านก็เลยอธิษฐานว่าถ้าตราบใดที่เราไม่ให้ไม่จะไม่มีใครเอาไปได้เพราะฉะนั้นตอนที่ท่านมาเกิดเป็นโชติกาเศรษฐีเนี่ยในในเขตบ้านในเขตแห่งท่านก็มีแก้วมณีบังเกิดขึ้นเต็มไปหมดถ้าเทียบกับสมัยนี้คือเพชรพลอยเหมือนกับว่าบ้านท่านคงจะเป็นเหมืองเพชรเหมืองพลอยตรงจุดนั้นพอดีเรียกว่าขุดมาใช้ได้ไม่หมดสิ้น
ครับ
แล้วก็แม้แต่พระเจ้าอาชาติศัตรูซึ่งเราก็รู้จักกันดีว่าเป็น ลูกของพระเจ้าพิมพิสารแล้วก็เป็นผู้ที่ช่วยในเรื่องของการสังคายนาพระไตรปิฎกเนี่ยพระเจ้าอาชาติศัตรูคือในสมัยก่อนเนี่ย พระราชาถือว่ามีสิทธิ์ขาดในทุกอย่าง เพราะฉะนั้นพอเห็นเศรษฐีเกิดขึ้นก็อยากจะไปได้ปราสาทแก้วอยากได้เพชรพวกนี้ก็ปรากฏว่าพอเข้าไปก็ไม่สามารถยึดได้เพราะว่าเหมือนกับมียักษ์มีอะไรมายืนป้องกันอยู่เต็มไปหมดแม้แต่แหวนที่โชติกะเศรษฐีใส่ ก็ไม่สามารถดึงออกได้ถ้าโชติกะไม่อนุญาตแต่พออนุญาตแหวนก็หลุดออกมาเลยอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นคือโชติกะเนี่ยจะรวยที่สุด ส่วนเมณฑกะเศรษฐีเนี่ยสมัยเดียวกันเนี่ย จะไปสร้าง วัดถวายพระพุทธเจ้าเหมือนกันแต่ว่า โชติกะบอกว่าไม่เอาฉันฉันฉันเหมาตรงนี้แล้วถึงไปทำอย่างอื่นเขาก็เลยไปสร้างศาลาล้อมรอบแล้วก็มีการตั้งแพะทองคำทำอะไรต่างๆประดับเอาไว้ เสร็จแล้วก็ พอมาเกิดในยุคปัจจุบันเนี่ยก็เลยทำให้ใน ในที่ของท่านเนี่ยมีเป็นแพะที่สามารถที่จะคายทองคำออกมาได้ไม่หมดสิ้นซึ่งถ้าเทียบในปัจจุบันก็อาจจะเป็นธุรกิจเกี่ยวกับสิ่งทอหรือว่าการขายของอะไรที่แบบทำให้ร่ำรวยมากอะไรประมาณนี้เมณฑกะก็เลยมี โชคลาภมากอันนี้ ส่วนชฎิลเศรษฐีเนี่ยในอดีตเคยทำเครื่องทองถวายพระพุทธเจ้าพอเกิดมาก็เลยทำให้มีเหมืองทองอยู่ในบ้านตัวเองเพราะฉะนั้นเศรษฐีเหล่านี้ บางคนก็เลยถามว่าพระเศรษฐีนวโกฏเนี่ย ตั้งบูชากับพระได้ไหมก็ต้องบอกว่าเศรษฐีเหล่านี้หลายองค์เป็นโสดาบันหลายองค์สำเร็จเป็นพระอรหันต์เพราะฉะนั้นก็เรียกว่าสามารถตั้งบูชาร่วมกับพระในบ้านได้เลยเพราะว่าไม่ใช่เทวดา คือเป็นเทวดาก็เป็นอริยบุคคลทั้งหมดเลยแล้วก็เป็นเศรษฐีที่แบบดูแลพระศาสนามาตั้งแต่อดีตด้วยเพราะฉะนั้นก็คือได้คุณทั้งสองด้านคือจะเอาเป็นคุณด้าน โชคลาภไม่มีโชคลาภร่ำรวยเหมือนกับเศรษฐีสมัยพุทธกาลด้วยก็ได้หรือจะบูชาเพื่อเป็นพุทธาธรรมาสังฆานุสติในฐานะที่ท่านเป็นพระอรหันต์ท่านเป็นพระโสดาบันต่างๆด้วย ก็ได้ซึ่งก็ถือว่าเป็นความฉลาดของโบราณอาจารย์ที่เอาตำราทำสีผึ้งมาสร้างให้มันเป็นรูปลักษณ์ขึ้นมาแบบนี้เพื่อแบบคนจะได้บูชาได้ง่ายแต่ว่าส่วนใหญ่เราก็จะพบให้บูชาอยู่ทางล้านนาหรือว่าทางอีสานก็จะมีเยอะ หลวงปู่มาอะไรอย่างเงี้ยที่ร้อยเอ็ดอะไรอย่างเงี้ยก็มีผมก็มีพระเป็นเศรษฐีนวโกฏของท่านแต่ว่าหาไม่เจอนั่งหาอยู่สองสามวันแล้วก็เลยไม่ได้เอามาให้ดูเอามาให้ดูแต่องค์ที่เป็นพระบูชากันจะได้พอเห็นหน้าตาว่าเป็นยังไงเพื่อใครไปเจอจะได้รู้ว่านี่ไม่ใช่พระพรหม
อืม
ถ้าพระพรหมก็คือสังเกตได้ง่ายๆคือต้องมีสี่หน้าแต่ถ้ามีเก้าหน้าเมื่อไหร่ให้รู้ได้เลยว่าเป็นการสร้างพระเศรษฐีนวโกฏ
ครับ นวโกฏนะครับ นี่ก็คือที่มาของ พระเศรษฐีนวโกฏชื่อยาวนะครับ ก็เอาเป็นว่าเรื่องราวเกี่ยวกับสิ่งต่างๆสิ่งต่างๆเหล่านี้นะครับ ที่ใครอยากจะรู้เพิ่มเติมนะครับ ก็ inbox เข้ามาคุยหรือว่าคอมเมนต์เข้ามาคุยได้นะครับ ที่ ตอนใหม่ๆนะครับ ทุกวันศุกร์สองทุ่มครึ่งโดยประมาณที่ช่อง YouTube นะครับ แล้วก็วันเสาร์สามทุ่มคุยอาจารย์รอบทิศสดๆที่แฟนเพจนะครับ แล้วก็นำเทปมารีรันในช่อง YouTube วันพุธสองทุ่มครึ่งโดยประมาณนะครับ อย่าลืมนะครับ สนับสนุนพวกเราทั้งสามคน ผ่านการสั่งซื้อเสื้อทั้งสามรุ่นได้นะครับ รวมทั้งขอบคุณแซ่บอินดี้สำหรับการสนับสนุนรายการด้วยนะครับ เทปหน้าเราจะคุยเรื่องอะไรกันต่อนะครับ ติดตามได้ที่ GHOST GURU รู้เรื่องผีแล้วคุณจะไม่กลัวผีสำหรับวันนี้พวกเราสามคนขอตัวไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ